สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Pornpim Official นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปค่อนข้างนานเลย ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวพัดลมตัวจิ๋วนะคะ อันนี้คือซื้อมาใหม่จ่ายตังเองเลยนะคะ ไม่ได้มีใครสปอนเซอร์มาทั้งนั้นนะคะ ค่ะนี่นะคะเอาก็เป็น ยี่ห้อนิโก้นะคะ ซื้อมาจากโลตัสนั่นเองค่ะ เทสโก้โลตัส ก็จะเป็นพัดลมชาร์จไฟนะคะ มี พร้อมโคมไฟ แล้วก็มีที่แขวนด้วยนะคะ ก็เอาไว้พกพาได้ มันจะมีที่ชาร์จนะคะ เวลา ที่เราไปปิกนิกหรือว่าไปไหนอะไรแบบนี้ มันก็ใช้งานสะดวกนะคะ ช่วยเราได้เยอะเลย ก็เนื่องจาก ตัวเองเป็นคนขี้ร้อนนะคะ ก็เลย อืม ต้องหาตัวช่วยนิดนึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะคะ นี่นะคะ แกะมาแล้ว อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อืม นี่นะคะ จิ๋วมากเลย แต่ก็น่าจะช่วยได้เยอะเนาะ เดี๋ยวจะ อืม นี่นะคะ ก็ตัวเล็กๆ น่ารัก ก็เอาวางไว้ นี่เลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆเนาะ อ่า ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีสองปุ่ม ปุ่มซ้ายก็จะเป็น อ่า เขียนว่า แอล อี ดี นะคะ ก็ อ่า เป็นปุ่มปิดเปิดไฟค่ะ ส่วนปุ่มด้านขวานะคะ ก็จะเป็นปุ่มแฟน ก็คือปุ่ม อ่า ระดับ แรงลมของพัดลมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะลองกด กดให้ดูนะคะว่า เดี๋ยวกดไฟก่อนเนาะ แอล อี ดี เห็นไหมคะ ค่อนข้างสว่างมากเลยค่ะ อันนี้จะก็จะเป็น เอ่อ เมื่อกี้ไฟสว่างนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไฟ ไฟสลัวเนาะ นี่ก็ปิดนะคะ ไฟมีสองแบบ ส่วนด้านขวาก็เป็นแฟนพัดลมนะคะ อืม ก็จะมี แรงลม มีสามระดับนะคะ ระดับเบาปานกลางแล้วก็ระดับสูงเนาะ อ่ะ ก็ปิดแล้วกันค่ะ ค่ นี่นะคะ ก็ เดี๋ยวจะมา รีวิวหลังการใช้งานอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวหลังการใช้งานอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จบคลิปกันไป เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าต้อง อ่าไปชาร์จให้เต็มก่อนการใช้งานนะคะ เมื่อกี้ก็ไปอ่านคู่มือมาแล้วคร่าวๆ เขาบอกให้ชาร์จเต็มก่อนเพื่อการใช้งานที่ ยาวนานขึ้น นะ อืม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ